สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออตี้ค่ะ
นิงค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจาก Renthai realestate นะคะ พาทุกคนค่ะมาดูบ้านสวยๆนะคะ ซึ่งบ้านนี้นะคะจะอยู่ในโครงการ baandusitpattayagarden ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะตี้ได้รีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาดูบ้านเดี่ยวเป็นบ้าน2ชั้นหลังใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะจะสร้างอยู่บนที่ดิน 101 ตารางวาค่ะ คุณหนิงแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ 280 ตารางเมตร ถือว่าหลังใหญ่มาก ตรงนี้ค่ะที่เรายืนอยู่กันเนี่ยเป็นลานจอดรถคิดว่ายังไงคะใหญ่ไหมคะคิดว่าจอดรถได้กี่คันคะคุณหนิงคิดว่า
อืม ใหญ่ค่ะ พี่คิดว่าค่ะประมาณ3คันนะคะ ถ้ามองเข้ามา
ใช่ 3คันน่าจะได้เลยเพราะว่าทั้งกว้างแล้วก็มีความยาวของลานจอดรถนะคะถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ อีกทั้งค่ะภายรอบบ้านของเรานะคะเขาจะไม่ได้สร้างเต็มพื้นที่เลยนะคะเขายังเหลือเป็นสวนหย่อมใช่ไหมคะที่เราเห็นสวนหย่อมรอบบ้านสวนหย่อมหน้าบ้านแล้วก็อีกทางด้านในค่ะจะมีสระว่ายน้ำใช่ไหมคะที่เราไปสำรวจมาบางส่วนแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ค่ะอย่างนี้
ที่เดินเข้ามาก็เห็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้น
ใช่
เดี๋ยวเราลองมาดูสระว่ายน้ำกันก่อนค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
ค่ะโอเคตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของศาลาหน้าบ้าน ซึ่งพื้นที่จะเห็นได้ว่าค่อนข้างกว้างขวางค่ะ
ค่ะ
สามารถวางเป็นโต๊ะกินข้าวแบบ outdoor หรือว่าจะเป็นพื้นที่บาร์บีคิวสำหรับสังสรรค์ของครอบครัวได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ถือว่าเหมาะเลยเพราะว่าลานตรงนี้ค่ะค่อนข้างกว้างมากนะคะเราเสริมเป็นเตาบาร์บีคิวอย่างนี้ก็ได้เนาะตามที่เราแจ้งไปนี่ทุกคนคะเนี่ยเขาเดินปลั๊กไฟเดินอะไรหมดแล้วอาจจะแบบหมูกระทะไหมตามที่เรากินกันบ่อยๆอะค่ะคุณหญิง้
ได ได้เลย
พัดลมมีอะไรมาให้ครบหมดแล้วค่ะ
พัดลมมีให้หมดเลย
ในส่วนของสระว่ายน้ำอะค่ะคุณหญิงคิดว่ามันไซส์สักประมาณเท่าไหร่ดีเพราะว่ามองตรงเนี้ยถือว่าแบบเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนตามที่เราเห็นอะมันไซส์ประมาณเท่าไหร่คะคุณหญิง
อันนี้อย่างมองก็คือประมาณ 12คูณ5เมตรค่ะ ก็คือเป็นสระที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็มีในส่วนของจากุซซี่แยกมา มี step เดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือถ้าเป็นการสังสรรค์ครอบครัวหรือพาเพื่อนพาญาติมาพักผ่อนนี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่สามารถเล่นน้ำได้สะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหนิงคือบ้านหลังนี้ค่ะพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านที่ตี้แจ้งไปข้างต้นก็คือจะมีทั้งหมด280 ตารางเมตรเลยถือว่ากว้างขวางมากๆแล้วที่เรายืนตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆอ่ะจะให้ตามนี้เลยใช่ใช่
อืม อ๋อให้ตามนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะก็ตกแต่งสวยงามแบบนี้เลย
มี โซฟา มีโต๊ะ แล้วก็มี
ค่ะ
built-in console TV นะคะตรงนี้ก็ได้ด้วยไหมคะคุณตี้คะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ตรงเนี้ยเขาบิวมาให้เลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่โครงสร้างที่แบบแข็ง เท่าที่เช็คดูแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแบบ เอาออกได้กรณีที่คนไม่ชอบ แต่ว่าคือแปลนภายในบ้านของเขาอะค่ะเขาจะเป็นแปลนแบบเปิดโล่ง
อืม
สังเกตว่ามันจะเชื่อมต่อกันได้หลายโซนเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ขยับเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหารนะ ตรงนี้วางไว้ให้สำหรับ 6 ที่นั่งเลย แต่ตี้คิดว่าคือเราจะเปลี่ยนเป็น ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างเหลือกว้างเลยค่ะ
อืม
เผื่อเราอยากได้โต๊ะทานข้าวที่ใหญ่
ใช่ใช่
มากขึ้นใช่ค่ะ
เห็นพื้นที่ยังเหลืออยู่อาจจะวางได้มากกว่าตรงนี้แล้วก็เห็นมีหน้าต่างแล้วก็มีทางเข้าสองด้านด้วยจากตรงในส่วนของห้องทานข้าวตรงนี้ก็เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ข้างหลังนี่เปิดได้ไหมคะคุณนอตตี้คะ
เปิดได้ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบกระจกเนาะกระจกบานสไลด์ที่เราจริงๆเราเปิดออกไปเนี่ยรับลมได้เลย
อ่า
กรณีเราอยู่บ้านทั้งวันเราอาจจะไม่ได้อยากเปิดแอร์ทั้งวันเงี้ยค่ะ เราก็เปิดกระจกได้เลย
อืม
เพราะว่ารอบๆบ้านของเราเนี่ยจะเป็นกระจกนะคะ เปิดรับลมรับแสงธรรมชาติได้บางทีแทบจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าในบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือว่าแอร์อย่างเงี้ยค่ะ วันไหนอากาศดีๆแล้วก็เปิดกระจกแบบนี้ได้ลมก็พัดผ่านเข้าบ้านเราแบบเย็นสบายทั้งวันเลยค่ะ
อื ม อ๋อค่ะ ค่ะอันนี้รู้สึกได้เลยเปิดแล้วมีลม flow เข้ามาจากทางนี้คือจริงๆแล้วอยู่คือไม่ต้องเปิดแอร์เลยก็คืออยู่เย็นเย็นเลยแล้วก็อันนี้มีในส่วนฝั่งนี้ที่พี่เห็นก็จะมี
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประตูอีกประตูหนึ่งนะคะที่ทะลุไปที่สระว่ายน้ำได้ก็คือ
อืม
จะเป็นห้องนั่งเล่นกับห้องทานข้าวเนี่ยจะมีทางเข้าสองด้าน อันนี้ก็จะเห็นสระว่ายน้ำเรานั่งทานข้าวอยู่มุมนี้เราก็สามารถมองสระว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นวิวที่ดีเลยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถัดเข้ามาค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องครัวแล้วนะคะ สังเกตว่าตรงนี้เขาทำให้เป็นไอแลนด์
อืม
เป็นโต๊ะเล็กๆ เอาไว้สำหรับทานอาหารง่ายๆก็ได้ บางทีเราทำอาหารเช้าแบบอยากจะทานเร็วๆแล้วก็นั่งทานตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นโซนเตรียมเครื่องดื่มตรงนี้ก็เหมาะเลยค่ะ
อ๋อได้เห็นอยู่ว่ามีเครื่องดื่มเตรียมพร้อมเลยตรงนี้แล้วก็คือถ้าเราอยากนั่งดริงก์เบาๆเราก็นั่งตรงนี้ได้ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวถัดเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเป็นครัวแล้ว ตรงนี้จะเป็นครัวแบบยุโรปนะคะ มีซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
อืม
แล้วก็ตรงน้ำนะคะ เราจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ บางคนลูกค้าชอบถามว่าตรงครัวนี่มีน้ำอุ่นให้ไหมต้องบอกว่าที่นี่มีให้เรียบร้อยเลยใช่
อ่า ก็มีระบบน้ำเย็นน้ำอุ่นให้พร้อมที่ซิงค์
ใช่ใช่ค่ะ เอาไว้ล้างผักล้างผลไม้ เราใช้น้ำเย็นน้ำอุ่นได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็น built-in บ้านหลังนี้นะคะ เรามีมาให้ครบหมดแล้วค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้า
ค่ะ
4 หัวเลยค่ะ แล้วก็จะมีเตาอบตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
อื
อีกทั้งนะคะ
ม
มีฮูดดูดควันให้เรียบร้อยหมดเลย แล้วก็ตู้เย็นเราก็จะมีให้เหมือนกัน เป็นตู้เย็นไซส์ใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เอาของมาลงเนาะ
อ๋ อ
ก็จะมีทั้งตู้เย็นทีวีแอร์ทั้งบ้านเลย เรียกได้ว่าพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ
อ๋อ โอเคได้แล้วก็ในส่วนของครัวค่ะคือตรงนี้นอกจากครัวยุโรปที่เราเห็นแล้วด้านหลังเราจะมีประตูที่เชื่อมออกไปจะมีพื้นที่สำหรับ เป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้ค่ะตรงนี้ก็จะเห็นสวนด้านหลังมีการเดินท่อน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะพื้นที่ตรงนี้มีการเทพื้นออกมานิดนึงตรงนี้สามารถต่อเติมได้เลยสำหรับ คนที่ต้องการมีครัวไทยเพิ่มเติมกรณีที่อาจบางทีเราทำอาหารไทยกลิ่นมันอาจจะ ไม่อยากให้รบกวนกลิ่นของคนในบ้านหรือว่ากลิ่นที่เวลาทำอาหารไทยแล้วกลิ่นค่อนข้างแรงแล้วตรงนี้สามารถทำกับข้าวได้ในส่วนของครัวไทยได้ด้านนอกเลยค่ะ
โอเค งั้นจริงๆบ้านหลังนี้ค่ะจะมีทั้งหมด4ห้องนอน4ห้องน้ำนะคะบนชั้นหนึ่งอะค่ะจะมี1ห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างตรงนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่มีผู้สูงอายุหรือว่าอาจจะมีเด็กเล็กที่ไม่ต้องการขึ้นลงชั้น2บ่อยๆนะคะก็มาพักอยู่ห้องนี้ได้นะคะอยู่มุมนี้เองค่ะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ค่ะนี้เราก็เข้ามาถึงห้องนอนที่อยู่ชั้น1ค่ะก็คือชั้นล่างของตัวบ้านนะคะก็ทางโครงการก็จะให้เป็นเตียงขนาด5ฟุตพร้อมกับชุดผ้าปูตามที่เราเห็นในรูปเลยแล้วก็จะมี
ใช่ค่ะ
built-in เป็นตู้เสื้อผ้าให้
ใช่ตรงนี้ด้วย
มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะแล้วก็มีของตกแต่งมีโคมไฟเล็กๆน่ารักค่ะ
หรืออาจจะมองว่าอุ๊ยห้องนี้ไม่จำเป็นห้องนอนมันเยอะเกินไปเราอาจจะเปลี่ยนเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะเอาโต๊ะทำงานมาวางเอาเตียงตรงนี้ออกก็ทำเป็นห้องทำงานได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะจะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวห้องนี้แต่ว่าเขาจะทำห้องน้ำอยู่ทางด้านนอกตรงนี้นะคะเพื่อกรณีที่เรามีแขกมาบ้านตรงนี้นะคะให้แขกหรือว่าเพื่อนที่มาเยี่ยมเราค่ะเขาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้สะดวกโดยที่เขาไม่ต้องเดินเข้าไปในห้องนอนของเรา
อืม
ค่ะตรงนี้ก็แยกมาเป็นสัดส่วนเนาะโซนเปียกโซนแห้งมีสุขภัณฑ์มาให้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะอาบน้ำก็ได้ตรงนี้นะคะ
อื
เพื่อนมาหาแบบร้อนๆใช่ไหมคะอาบน้ำได้เลยค่ะไม่ต้องเดินเข้าไปในห้องนอนของเรา
ม ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
ใช่ค่ะ ชั้น2เนี่ยยังมีอีก3ห้องนอน3ห้องน้ำนะทุกคนเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ ค่ะพอเรามาถึงชั้น2แล้วมันก็จะมีโถงอย่างนี้นะคะแล้วก็ด้านขวามือของตี้เนี่ยมันจะเป็นลานออกไปซึ่งตรงนี้มันเป็นลานอเนกประสงค์เป็นระเบียงหรือว่าเราจะทำแบบต่อเติมเพิ่มเติมอะไรได้หมดเลยมีการเดินปลั๊กไฟอะไรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู
ใช่
master กันก่อน
ค่ะ
master ก็จะเป็นห้องนี้เลย
ห้องนี้เลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราเดินเข้ามาจากขึ้นบันไดมาเราก็จะเจอห้องนอน master
ค่ะ ค่ะ
ให้เตียงตามภาพนี้เลย แล้วก็มี่โคมไฟมีโต๊ะหัวเตียงสองฝั่งมีคอนโซล
ใช
built-in ทีวีฝั่งนี้แล้วก็ของตกแต่งตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็น walk-in closet ค่ะ อันนี้คือ เป็นเหมือนห้องแต่งตัวที่เราสามารถแยกพื้นที่ตรงนี้ออกมาจากห้องนอนทำให้ห้องนอนดูกว้างขึ้น แล้วตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นส่วนตัวขึ้น ในส่วนของมีโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้งก็จะมีลิ้นชักที่สามารถใส่ของได้หลายอย่างเลย มีชั้นวางของ มีกระจกให้ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าที่ตรงนี้มีประมาณ 3 ชั้นค่ะ ตรงนี้เราใส่เสื้อผ้าได้เลย ข้างบนนี่เป็นชั้นที่เอาไว้วางของได้หรือใส่เสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางอย่างอื่นได้ ห้องน้ำของห้อง Master Bedroom เนี่ย จะมีอ่างอาบน้ำให้ ในส่วนของโซนเปียกนะคะ อันนี้เราก็จะได้ shower ที่เป็น rain shower ค่ะ ก็คืออาบน้ำกันค่อนข้างสะใจกันไปเลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราไปต่อห้องนอนห้องต่อไปเลยค่ะ
ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่2หรือว่าห้องนอนที่3คะคุณหนิง
เป็นห้องนอนที่2
ค่ะตามที่เห็นก็จะเป็นเตียง5ฟุตให้ 5ฟุตนี่นอน2คนได้สบายเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็แต่ละห้องนอนนะคะเขามีห้องน้ำในตัวอย่างห้องน้ำก็จะอยู่
ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
มุมนี้นะคะ ห้องนอนที่2เนี่ยค่ะเขาจะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำให้จะเป็นคล้ายๆกับห้องน้ำชั้น1เนาะแต่เขาก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้มี
เข้ามาดู
shower box นะคะไว้สำหรับอาบน้ำแล้วก็มีสุขภัณฑ์นะคะอ่างล้างหน้าทุกอย่างให้ครบเลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ห้องนอนที่2ก็จะมีระเบียงเล็กๆตรงนี้ จริงๆอ่ะเราจะวางเป็นโต๊ะแบบ สำหรับ2คนไว้ทานกาแฟยามเช้าก็ได้หรือว่าอาจจะทำเป็นแบบ เผื่อแบบตื่นเช้ามาเนาะเราออกไปสูดอากาศข้างนอกได้ค่ะแล้วก็ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าตรงข้ามบ้านเราอ่ะมันจะไม่ได้มีบ้านหลังอื่น
ค่ะ
แต่ละห้องนะคะเขาจะมีแอร์มาให้นะคะทุกคนมีแอร์ติดตั้งมาให้แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้ทำให้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีการซื้อขายกันถ้าลูกค้าสนใจบ้านหลังนี้นะคะก็เข้ามาชมแล้วก็ตกลงมีการจองมีการซื้อขายแล้วก็จะเข้ามาติดตั้งแอร์แล้วก็ทีวีให้ทุกห้องเลยค่ะ
อื อ๋อดีเลยดี
ใช่
อันนี้ห้องนอนนี้ก็ไม่ถือว่าแคบเนาะเพราะว่ามีในส่วนของ
ค่ะ
มุมแต่งตัวโต๊ะนี้ก็จะสามารถอ่านหนังสือได้ด้วยนะคะจริงๆแล้วมีตู้เสื้อผ้าให้
อืม ค่ะ
พื้นที่ข้างหน้าระหว่างเตียงถึงโต๊ะเครื่องแป้งก็เดินได้สบายเลยถือว่าเป็น
อืม ค่ะ คือห้องนอนมันก็ไม่ได้แคบเพราะว่าเราใช้สำหรับนอนพักผ่อนอย่างเดียวเพราะว่าส่วนมากเวลาที่เราอยู่อาศัยกันกับครอบครัวเนี่ยเราก็จะไปใช้เวลาร่วมกันที่
ค่ะ ค่ะ
living area ด้านล่างเนาะเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหารสระว่ายน้ำศาลาใช่ค่ะต่อไปค่ะเหลืออีกหนึ่งห้องเดี๋ยวพี่หนิง
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณหนิงนำเลยคุณหนิงนำเลยเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายค่ะก็อยู่ไม่ไกลกันเนาะ
อ่าได้ได้โอเคค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ เป็นห้องนอนห้องสุดท้ายของชั้นบนของบ้านนะคะ ก็จะได้เหมือนกันค่ะ ได้เตียง ได้ชุดผ้าปู
อืม
จะมีในส่วนของพื้นที่ที่สามารถวางของวางหนังสือหรือเป็นของใช้ส่วนตัวได้ ตรงนี้เป็นลิ้นชักค่ะ สามารถเปิดแล้วก็ใส่ของได้
อาจจะยากเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการใช้งาน
อาจจะยากหน่อยนึง <laughs> ยังใหม่อยู่
เพราะว่าเป็นของใหม่เลยนะคะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานตรงนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าที่สามารถใส่เสื้อผ้าได้
เนี่ยค่ะ
อันนี้เปิดได้สองด้านเลยนะคะ
ค่ะชั้นบนก็ใส่ได้
ชั้นบนก็ใส่ได้
โอเคค่อนข้างเยอะเลย
ฝั่งนี้มีลิ้นชักให้ด้วย อันนี้เดี๋ยวนิ้งขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้จะเป็นลิ้นชัก มีทั้งหมด4ลิ้นชัก ด้านบนเปิดได้แต่ว่าสูงไปนิดนึงขออนุญาตนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือใส่ของได้ เยอะเลย อาจจะไม่ได้สูง อาจจะเราเป็นคนตัวเล็กด้วยหรือเปล่า เราก็เลยเปิดไม่ถึง <laughs> ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่ถัดจากพื้นที่ที่เราเก็บของค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวหนิงพาเดินเข้ามาดูค่ะ อันนี้ ก็จะได้เป็นสุขภัณฑ์เหมือนกันค่ะ มีซิงค์ มีกระจก มีแยกโซนพื้นที่เปียก พื้นที่แห้ง ฝักบัวก็เป็นแบบ rain shower เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็คือสามารถใช้งานได้สบายเลย เพราะว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่ากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมก็คือหลังจากที่เราพาไปชมบ้านกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำสวน พื้นที่ครัวห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนอนทั้งหมดนะคะ หวังว่าหลายๆท่านคงจะชอบรีวิว แล้วก็บ้านสไตล์ modern luxury ที่เรามานำเสนอวันนี้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าคือบอกตามตรงว่าเข้ามาบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะทุกคนเพราะว่าเขาใส่ใจรายละเอียดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรอบบ้านเนี่ยค่ะมี built-in ให้หมดเลยใช้สอยได้นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าของประดับตกแต่งเนี้ยได้หมดเลยค่ะทุกคนก็เหมือนเดิมนะคะท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพราคานะคะก็สามารถโทรติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะหรือว่าจะสแกน QR code เข้ามาพูดคุย
ใช่
กับออตี้แล้วก็คุณหนิงได้ก่อนค่ะเผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางมาพัทยานะคะก็สามารถมาขอรายละเอียดคุยกันได้ก่อนค่ะในเรื่องของทำเลแล้วก็เรทราคาต่างๆยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Renthai Property ของเราไว้ด้วยนะคะครั้งต่อไปเดี๋ยวเราสองคนจะพาไปชมโครงการบ้าน pool villa แล้วก็โครงการคอนโดอื่นๆในพัทยาค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ